หนึ่ง มาเดี๋ยวเราไปทำกัน มาค่ะ อืม อุ๊ยลืมอันนี้ว่ะ ผิด ตึม ตึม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  ตึมตึมตึม อืม รอที่เดิม ตรงไล่นะ ชบาฉันไม่มีใครหรอก ที่อยากมีเธอไป ฉันนั้นขอสัญญา ว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว ผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นคงยังต้องการแค่อื่นแค่เธอกับพอ ผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นอยากเห็นเธอนอนหลับไหลข้างๆกายมีกันและกันในตอนตื่น อ่ะ จะเสร็จแล้วนับ เธอนอนหรือยังดึงแล้ว ลอง แล้วก็เบลอได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนับ